หลบไปดิเกะกะว่ะ นี่ที่ตรงเนี้ยเขาสำหรับสมาชิกยิมที่มาออกกำลังกายเว้ย
ไปถูไกลได้ปะ
อะไรของพวกคุณเนี่ยอยู่ดีๆก็มาหาเรื่องฉัน
หาเรื่องเหรอ ดู นี่ ไง แค่ยกบาร์เบลแค่เนี้ยมันง่ายมากเลยนะรู้ไหมถ้าเทียบกับให้ฉันยกแกเนี่ยขว้างไปข้างนอก
โอ้ยพี่มิงเท่จังเลยอ่ะดูดิกล้ามแน่นแน่น
โอ้โห ธรรมดาลูกค้า VVIP อย่างพี่เนี่ยมันก็ต้องแบบนี้สิจ๊ะดูดิ
บ้าพี่มิงพูดไปเนี่ยมันก็ไม่รู้เรื่องหรอก
นั่นสิ ดูสภาพแม่บ้านกระจอกกระจอกนี่ดิ ผอมแห้งอย่างกับไม้เสียบผีนี่มันยกไม่ถึงพื้นได้นี่ถือว่าบุญหัวมันแล้วนะ
เออนั่นดิพี่ผอมแห้งแรงน้อยแบบนี้ไม่ใช่ว่าเดินอยู่ดีๆแล้วลมพัดปลิวนะ
ไอ้ที่พวกคุณยกอยู่เนี่ยฉันก็ยกได้
อ๋อเหรอที่รักดูดีมันบอกว่ามันยกได้อะพี่ดูสภาพมันดี
งั้นเหรอ งั้นก็มาพนันกันไหม5,000 บาทอุ้ยแต่แม่บ้านจะมีเงินถึงหรือเปล่าวะ
น้ำหน้าแบบเนี้ยมีเงินปะ
ฉันจะเป็นคนวางเดิมพันให้เขาเองค่ะ
คนสวยครับคิดดีแล้วเหรอลองเสียเงินฟรีนะครับ
พี่มิง
โอ้โหไม่มีอะไรหรอกจ้าพี่แค่เป็นห่วงเขากลัวว่าเขาจะเสียเงินฟรีนะโอ้เป็นไรนะโอ้
คุณ มันจะดีเหรอคะ
ดีสิคะ ถ้าคุณชนะ คุณก็จะได้ตอกหน้าพวกเขาได้ไง
แล้วถ้าฉันแพ้ล่ะ
คุณไม่แพ้หรอกค่ะ ฉันเชื่อว่าคุณทำได้
ขนาดมันยังไม่มั่นใจในตัวมันเลยนี่คุณไว้ใจมันถึงกล้าพนันให้มันเลยเหรอ
เขาทำได้แน่นอนค่ะ ฉันเชื่อ
ได้ ถ้ามั่นใจมันนักแล้วก็เพิ่มเดิมพันไปเลย2 เท่า 10,000ว่าไง
3 เท่าไปเลยค่ะเพราะว่าพี่มิงเนี่ยไม่มีทางแพ้แม่บ้านสกปรกโสโครกแบบนี้หรอก
อะไรนะ3 เท่าเลยเหรอ
ไปกันเถอะจ้ะ
อ๋อแต่เผื่อใจไว้หน่อยก็ดีนะเพราะว่าเวลาแพ้เนี่ยจะได้ไม่ตกใจมาก พี่มิงเราไปเตรียมตัวกันเถอะ
โอ้ยระดับพี่ไม่ต้องเตรียมตัวหรอกจ้าดูสภาพอย่างเงี้ยพี่ชนะชิวๆไปเถอะ
คุณ3 เท่า 3 เท่าก็ 15,000 เลยดิ
ไม่เป็นไรหรอกนะคะ ฉันรวย เงินแค่นั้นน่ะ ก็แค่เศษเงินเท่านั้นแหละ คุณแค่ทำให้เต็มที่ก็พอค่ะ
คุณแต่ว่าเงินตั้ง 15,000 เงินเยอะขนาดนั้นน่ะฉันไม่มีปัญญามาชดใช้ให้คุณหรอกค่ะ
ฉันเชื่อนะคะ ว่าคุณทำได้
ฉันรู้ค่ะว่าคุณรวยแต่ว่า
ฉันเกลียดคนพวกนั้นที่สุด ชอบดูถูกคนอื่น ไม่เคยคิดว่าคนอื่นเป็นคน แล้วก็ยังคิดว่าตัวเองเนี่ย วิเศษวิโสมาจากไหน แล้วฉันก็เห็นนะคะ ว่าพวกเขามาละลานคุณก่อน
ขอบคุณมากนะคะ ที่เชื่อใจฉัน ฉันสัญญาเลยค่ะ ว่าฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง
ยินดีค่ะ
เพิ่มน้ำหนักสักหน่อยดีกว่า จะให้สอนไหมจ๊ะ ว่ามันยกยังไงอะฮะ
โหพี่มิงใจดีอะอุตส่าห์จะสอนด้วยแต่น้ำหน้าอย่างมันเนี่ยนอกจากจะจับไม้กวาดไม้ถูแล้วจะเคยจับอุปกรณ์แพงๆด้วยเหรอ
เอาเถอะ ไม่พูดมากดีกว่าเจ็บคออะดู ไง ทั้งวันยังไหว โธ่ ชิวๆอันนี้ แถมให้
โหพี่มิงเท่ที่สุดเลยอะ
ตาเธอละ เดี๋ยว เอ๊แบบนี้มันจะเบาเกินไปเปล่าวะ
นี่ คิดจะโกงกันเหรอ
โถโถโถ ยังไม่ทันจะเริ่มเลยจะยอมแพ้แล้วเหรอ
ทำไม กูว่าไอ้นางแม่บ้านกระจอกนี่จะยกไม่ได้เหรอ อุ้ยฉันก็เป็นคนแฟร์อยู่แล้วนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเพิ่มเดิมพันให้แล้วกัน เดี๋ยวรถยนต์ฉันไปเลย1 คัน
พี่มิงทำไมพี่ไม่ถามหนูก่อน
โอม เชื่อใจพี่เถอะนะ นี่ โอมคิดว่าพี่จะแพ้ไอ้นางแม่บ้านคนนี้เหรอ
เออ พี่ไม่แพ้มันหรอกแต่นี่มันรถคันโปรดของหนูเลยนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะพี่ชนะแน่
ก็ได้แต่พี่ห้ามแพ้มันเด็ดขาดเลยนะ
คนอย่างพี่อ่ะสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นหรอกจ้า รอใครมาตัดริบบิ้นเหรอหืม
ถ้าถอนตัวตอนนี้เนี่ยยังทันนะ
โอ้ย แบบนี้เนี่ย ฉันก็ชนะเลยสิ
ไม่จริงอ่ะ มันยกได้ไงอ่ะ
พี่มิงไหนพี่บอกว่ามันยกไม่ได้ไง
พี่ไม่รู้ใครจะไปคิดล่ะว่า แม่เจ้าแม่บ้านไม้เสียบผีนี่มันจะยกได้อ่ะ
ฉันว่าแล้วว่าคุณต้องทำได้
ค่ะ
อ้าวพี่มิง
อุ้ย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  โอม โอมใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อน
ไม่ยงไม่เย็นมาแล้ว
งั้น โอมพอมีเงินให้พี่สัก15,000ไหม
ฮะ นี่พี่กล้าเล่นพนันโดยไม่มีเงินเนี่ยนะ นี่พี่กะจะมาเอาเงินจากหนูตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
ไม่ใช่แบบนั้นนะโอมก็ใครจะไปคิดว่ามันจะยกได้อะนะ
พี่พนันเองก็แก้ปัญหาเองแล้วกันฉันไม่เกี่ยว
เฮ้ยโอม โอม มองอะไรวะ
อืม ก็มองคนที่เก่งแต่ปากไงคะ เป็นไงล่ะ ชอบตัดสินคนอื่นเขา จากภายนอกดีนะ เป็นไง อายไหมล่ะ ที่ต้องมาแพ้ให้กับแม่บ้านอย่างฉันน่ะ
เออ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่แม่บ้านกระจอกเหรอวะ
เลิกได้แล้วนะไอ้นิสัยที่ชอบดูถูกคนอื่นเขาไปทั่วทั้งที่ไม่ได้รู้จักเขาดีพอ
เออขอโทษ พอใจยัง
ยัง
อ่ะ ไปได้ยัง
ยังไปไม่ได้
อะไรอ่ะก็ให้กุญแจไปแล้วทำไมไม่พอใจอีกอ่ะ
ก็เงินเดิมพันไง คุณเป็นคนเสนอเองไม่ใช่หรอ อุ๊ย หัดรับผิดชอบคำพูดของตัวเองแล้วก็การกระทำหน่อยนะ ไม่ใช่ว่าเที่ยวไปพ่นคำพูดให้คนอื่นเขาไปทั่ว
อีน้ำแม่บ้านกระจอกแกกล้าด่าฉันเหรอ
กระจอกไม่กระจอกก็ชนะคนอย่างนายมาแล้วนี่ อ่ะไหนล่ะเงินอะ
ไม่มีเว้ย
ถ้าไม่มี ก็ต้องทำงานชดใช้
เฮ้ยเดี๋ยว นี่จะให้สมาชิก VIP อย่างฉันมาทำความสะอาดเนี่ยนะไม่มีทางไม่ทำเว้ย
ไม่เอา ก็เอาเงินมาสิ
เออทำก็ได้วะ เฮ้ย
ขอบคุณมากเลยนะคะที่เชื่อใจฉันอะ
ขอบคุณอะไรกันล่ะคะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเชื่อว่าคุณทำได้ อีกอย่างผู้ชายคนนั้นน่ะก็สมควรได้รับสิ่งแบบนี้แล้วล่ะค่ะ
ใช่ค่ะเขาได้รับบทเรียนแล้ว วันหลังอะเขาจะได้คิดก่อนพูดไม่ใช่ว่าพูดก่อนแล้วค่อยมาคิดได้ทีหลังผลลัพธ์มันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ
เสียทั้งรถ เสียทั้งแฟน แถมยังเสียหน้าอีก